ก็ขอน้อมรับและสวัสดีกับชาวราศีกันทุกท่านในช่วงนี้ก็มาพบกันอีกเหมือนเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้จะมาดูดวงชะตาราศีของชาวราศีกันว่าเป็นอย่างไรในช่วงของ เดือนตุลาคมนี้จะมีดวงดาวต่างๆมีการสับเปลี่ยนหรือมีการโยกย้ายจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นมีการ เปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างกันได้เรามาดูในเรื่องของการงานของชาวราศีกันภายในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในเรื่องของการงานจัดว่าเป็นโชคเป็นโอกาสดีของชาวราศีกันอยู่เสมอในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะเกิดผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ในเรื่องการงานนั้นก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะมีงานทำที่ดีจะมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหาก รวมถึงในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านออกไปทำงานตอนเช้าหรืออาจจะกลับตอนเย็นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีสำหรับท่านถึงท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยก็ไม่เป็นไร ชาวราศีกันนั้นมีความมนะมุ่งมั่นและมีความขยันอดทนอยู่เสมอการงานจะเป็นงานหนักหรือ จะเป็นงานเบาท่านก็ทำได้อยู่ตลอดอยู่แล้วชาวราศีกันนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันมีความมนะอดทน ท่านมีความสำเร็จอยู่เสมอในการทำงาน งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนท่านก็ทำได้แต่ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้อาจจะมีการสะดุดอยู่บ้าง บางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะมีไม่พอใช้หรือว่าบางครั้งมีไม่พอจับจ่ายใช้สอยอะไรในช่วงของต้นเดือน ตุลาคมนี้ท่านจะมีการสะดุดอยู่บ้างในเรื่องของการเงินแต่การงานรู้สึกว่าดีแต่ไม่เป็นไรถ้างานดีเงินก็จะต้องมีตามมา พอหลังจากในช่วงของวันที่16ไปแล้ว ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด ทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ในเรื่องการเงินก็จะกลับมาดีเหมือนเดิม ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นก็เพราะว่าท่านทำงานที่ดี งานของท่านมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูจึงทำให้ท่านมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยได้ในช่วงนี้ท่านอยากจะได้อะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นถึงจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าดวงชะตาในเรื่องของการเงินนั้นท่านไม่เดือดร้อน สำหรับชาวราศีกันในช่วงของเดือนตุลาคมเป็นระยะอีกหนึ่งในช่วงของวันที่ 17 จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีตุลอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องระวังเขาไว้บ้างอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านบางสิ่งบางอย่างนั้น อาจจะเกิดเรื่องที่เรียกว่าไม่คาดคิดบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะผิดใจกับคนที่อยู่ใกล้ตัวหรืออาจจะเกี่ยวกับเพื่อนฝูงพี่น้องอันนี้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในเรื่องของสมบัติพัฒฐาน อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้บางทีบางครั้งนั้นอาจจะเป็นความกันถึงมีเรื่องมีราวขึ้นลงขึ้นศาลกันก็ได้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ให้ท่านระวังในช่วงของวันที่ 17 บางทีบางครั้งนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้ให้ท่านระวังไว้เป็นอย่างสูงในเรื่องสมบัติพัฒฐานหรือว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะกระทบกระเทือนถึงจิตใจท่านได้บางคนก็ใจร้อนบางคนก็มีอารมณ์วูบวาบอาจจะทำให้เกิดเรื่องเกิดราวในสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่าน รู้ตัวแล้วหรือว่าฟังคลิปของเราแล้วให้ท่านทำใจเย็นๆไว้จะเป็นการดีเพื่อเป็นการ ยั้งหรือว่าเป็นการชะลอกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเรารู้แล้วเราก็จะต้องปฏิบัติตามหรือบางทีบางครั้งนั้นจากหนักก็จะกลายเป็นเบาเพราะเรารู้เรื่องราวอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นแต่ก็เบาลงได้ในช่วงของวันที่ 17 ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องการงานที่ทำร่วมกันหรือทำรวมกันในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะมีการแข่งแย่งชิงดีชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบอันอาจนี้จะมีเกิดขึ้นในช่วงของเดือนตุลาคมแต่ถัดมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 19 จะมีดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎอันนี้ในเรื่องร้ายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดี ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับคืนมาสู่ที่ดีๆดวงชะตาก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนผันมาในอยู่ในจุดที่ดีๆท่านจะประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จจะมีคนให้ความร่วมมือท่านอย่างสูงการงานก็ถือว่าดีการเหมาะกับการที่ท่านจะลงทุนไม่ว่าจะลงทุนอะไรในช่วงของวันที่ 19 ที่มีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎนั้นดวงชะตาของท่านจะมีความสดใส สว่างไสวมีความรุ่งโรจน์และมีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านตัวของท่านก็มีจิตที่เรียกว่าสดชื่นมีความแจ่มใสเรียกว่าจิตใจของท่านเบิกบานไม่มีความเครียดไม่มีความกังวลในเรื่องการงานที่ท่านทำก็รู้สึกว่าราบรื่นดีเสมอไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบาก็มีคนคอยเอาใจช่วยท่านและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เสมอในเรื่องการเงินการทองถ้าหากว่าท่านขาดมือในช่วงนี้ ก็จะมีคนคอยยื่นเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูท่านจะเรียกร้องหรือว่าจะไปขอหยิบขอยืมใครก็ได้ ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านกลับมาฟื้นคืนดีอีกครั้งก็ขอให้ชาวราศีกันนั้นจงหมั่นขยันภาคเพียรท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลยชาวราศีกันจะมีความสำเร็จอย่างสูงต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 24 จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีพิจิกซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งระยะที่ทำให้ตัวของชาวราศี กันนั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดอันนี้จะทำอะไรก็จะเป็นความสำเร็จรุ่งเรืองดวงชะตาของท่านนั้นจะมีความสดใสถ้าหากว่าท่านจะไปเรียนต่อหรือว่าจะไปสอบอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านจะนึกคิดสิ่งไร จะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมาดและปรารถนาเงินทองก็จะไหลนองเข้ามาหาท่านหลายช่องทางการเงินการทองไม่มีการสะดุดในช่วงนี้จะหยิบจับอะไรก็จะมีความโปร่งใส ทำอะไรก็ทำได้ในช่วงนี้ท่านจะมีพี่มีน้องมากมายคนก็จะมาหาท่านและจะมาเทิดทูนบางคนนั้นก็มาพึ่งพาอาศัยบารมี หรือว่ามาพึ่งพาบารมีบางคนมาขอหยิบขอยืมเงินเอาไปลงทุนต่อยอดหรือว่าไปประกอบกิจการขยายกิจการต่างๆบางคนก็มาขอหยิบขอยืมเงินท่านในช่วงนี้แต่ท่านก็เป็นคนใจดีไม่เคยปฏิเสธอะไรกับใครทั้งนั้นท่านก็เป็นคนที่เรียกว่าชอบช่วยเหลือสังคมอีกต่างหากการงานการเงินไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาเกี่ยวกับงานส่วนรวมท่านก็มีความเต็มใจช่วยอยู่เสมอท่านเป็นผู้นำที่ดีในช่วงนี้จะมีคนนิยมยกย่องให้ท่านได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้ดิบได้ดีมั่งมีเงินทองอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาราศีท่านมาแรงในช่วงของเดือนตุลาในช่วงของวันที่ 24 ที่มีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีพิจิกทุกสิ่งทุกอย่างของชาวราศีกันนั้นจะประสบกับสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากบางคนก็ได้มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษหรืออาจจะมาได้ ในเรื่องของโชคลาภในด้านของการงานที่ดีก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่งชาวราศีกันนั้นในช่วงนี้ดวงท่านจะดีคำว่าจนนั้นจะไม่มีเกิดขึ้นกับชาวราศีกันในช่วงนี้ในช่วงของเดือนตุลาคมช่วงปลายๆนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบกับความสำเร็จในเรื่องของความรักอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวท่านอาจจะมีคนหมายปองจับจองกันอย่างมากมายตัวของท่านนั้นจะมีเสน่ห์ใครเห็นใครก็ชมใครเห็นใครก็นิยมยกย่องอยากจะได้มาเป็นคู่ครองหรืออาจอยากจะได้มาเป็นผู้นำของครอบครัวถ้าหากว่าท่านเป็นหญิงก็จะมีคุณสมบัติที่ดีหากเป็นชายก็จะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นได้เป็นผู้นำของคนได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าหากว่าท่านแต่งงานกันในวันต่อไปจะมีความสุขมีความเจริญจะมีความรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับตัวของท่านเพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปนี้ท่าน ระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเจ้าชู้อย่าเจ้าชู้จะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านมีการเจ้าชู้หรือว่าท่านลิติดคนโน้นติดคนนี้หรือว่ามีกิ๊กมีเมียน้อยอันนี้จะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นเดือดร้อน จะเกิดความวุ่นวายกระส่ำกระสายบางทีบางครั้งถึงกับมีการแตกแยกกันได้เพราะฉะนั้นอย่าลิเป็นคนเจ้าชู้จะเป็นการดีชาวราศีกันในช่วงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดมานั้นก็เป็นความจริงทั้งนั้นก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วทุกท่านเห็นดีก็เอาไปปฏิบัติถ้าหากว่าเห็นไม่ดีท่านก็ละเว้นข้ามไว้ก็ขอขอบใจทุกท่านที่ท่านเข้ามาติชมและมีคอมเมนต์เข้ามาพูดจากันก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้พบกันและได้มีการสนับสนุนคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานั้นก็อาจารย์ก็ดีใจที่ได้อ่านได้พบนะก็ขอให้ทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาก็จงมีความสุขอีกเช่นเดียวกันท่านจะนึกคิดอะไรจะมีความที่เรียกว่าอยากได้อะไรหรือว่าตั้งใจอะไรก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมา่และปรารถนาคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์อาจารย์ก็ขอความแสดงความดีใจด้วยก็แล้วกันก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงมีความสุขและก็ติดตามกับคลิปของเราต่อๆไปก็ขอขอบคุณล่วงหน้าก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกก็แล้วกันครับสวัสดี